มีนักฟุตบอลดาวรุ่งคนหนึ่งครับที่ชีวิตของเขานี่น่าสนใจมากๆเลย เป็นลูกครึ่งไทยบราซิลที่กำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญของชีวิตเลยก็ว่าได้ คือเส้นทางของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความฝัน ความหวัง แล้วก็อุปสรรคที่แบบท้าทายสุดๆ แต่ล่าสุดเนี่ยนะครับเขาเพิ่งสร้างปรากฏการณ์ที่สะเทือนวงการฟุตบอลไปเลย คนนั้นก็คือไมคอนคาโดโซ นี่แหละครับคำพูดสั้นๆ แต่ความหมายนี้ไม่ธรรมดาเลย เพราะมันมาจากสโมสรระดับโลกอย่างบาเยิร์นมิวนิก มันไม่ใช่แค่คำชมนะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า เฮ้ย พวกเขาเห็นของในตัวเด็กคนนี้ และพร้อมจะดันเขาไปให้สุดทางเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ การได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของสโมสรเนี่ย มันคือความฝันสูงสุดของเด็กในอะคาเดมี่นับพันนับหมื่นคนเลยนะ คือหลายคนเนี่ยซ้อมกันทั้งชีวิต ก็ยังไม่ได้โอกาสนี้เลย แต่ว่าไมคอนทำได้ครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่า สัญญาณจากบาเยิร์นคือการที่ทีมอย่างบาเยิร์นเนี่ยนะครับ ดึงเขาขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เนี่ย มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า และมันจะส่งผลกับอนาคตของเขายังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยคำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยก็คือ เฮ้ยแล้วเด็กหนุ่มที่โตในจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะ มาถึงจุดนี้ได้ยังไงกัน อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จของเขา เราต้องย้อนกลับไปดูเรื่องราวชีวิตของเขากันก่อนครับ และเพื่อที่จะเข้าใจตัวตนของไมคอนจริง ๆ เนี่ยนะครับ เราต้องย้อนไปดูชีวิตวัยเด็กของเขาเลย เพราะนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย ทั้งเรื่องความรักในฟุตบอล แล้วก็ความผูกพันที่ โอ้โห ลึกซึ้งมากๆกับประเทศไทย คือชีวิตวัยเด็กของไมคอนเนี่ยนะครับผูกพันกับฟุตบอลไทยแบบแยกกันไม่ออกเลยจริง ๆ คือเขาตามคุณพ่อดักลาสคารูโซมาเมืองไทยตั้งแต่อายุแค่ สอง ขวบเอง ก็เลยโตมาในสนามฟุตบอลเลย คลุกคลีอยู่กับสโมสรราชบุรี เอฟ ซี ซึมซับทุกอย่างจนพูดภาษาไทยได้คล่องปรื๋อ แล้วก็เริ่มต้นเล่นฟุตบอลในอะคาเดมี่ของไทยนี่แหละครับ และนี่คือสิ่งที่ออกมาจากใจของไมคอนเองเลยนะครับ เขาบอกว่าอยากขอบคุณที่ support ผมมาตั้งแต่เด็กๆ ผมคิดถึงและรักประเทศไทยมากครับ โอ้โห ฟังแล้วก็รู้เลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่แค่ที่ที่เขาเคยอยู่ แต่มันคือบ้าน คือความทรงจำ คือความรักแบบสุดหัวใจเลยจริง โอเค พอเราเห็นแล้วว่าหัวใจของเขาผูกพันกับเมืองไทยขนาดไหน ทีนี้มาดูกันต่อเลยครับว่า แล้วเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของเขาล่ะ เป็นยังไง เขาก้าวไปสู่เวทีระดับโลกที่เยอรมนีได้อย่างไร ต้องบอกว่าเส้นทางนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เริ่มจากพัฒนาฝีเท้าที่ เอส ที บี Academy ในกรุงเทพ จากนั้นก็ถูกเลือกเข้าโครงการ เอฟ ซี Bayern Global Academy แล้วก็ไปต่อที่ทีมชั้นนำอย่าง เอฟ ซี Bayern World Squad คือแต่ละขั้นนี่คือสุดยอดทั้งนั้น จนสุดท้ายนะครับ เซ็นสัญญาอาชีพกับทีม ยู สิบเก้า ของ Bayern ได้ตอนอายุแค่ สิบห้า ปีเอง คือทั้งหมดนี้ได้มาด้วยความสามารถของตัวเองล้วนๆเลย และนี่แหละครับ จุดพีคเลย ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างแวงซองกอมปานี เรียกตัวขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่เลยนะ ได้ซ้อมกับใครรู้ไหมครับแฮร์รี่เคนโยชัวคิมิช โอ้โห มันไม่ใช่แค่ฝันที่เป็นจริงนะ แต่มันคือการพิสูจน์ได้เห็นเลยว่า เฮ้ย เด็กคนนี้มีของจริง พร้อมจะยืนอยู่ในระดับสูงสุดแล้ว แต่ท่ามกลางเรื่องราวที่ดูเหมือนจะสวยหรูไปหมดเนี่ยนะครับ มันกลับมีอุปสรรคใหญ่มากๆ ข้อหนึ่งขวางความฝันสูงสุดของเขาอยู่ นั่นก็คือเรื่องของสัญชาติไทย เพื่อที่จะได้เล่นให้ทีมชาติไทยอย่างที่เขาฝันมาตลอด เขาย้ำเรื่องนี้มาตลอดเลยนะครับว่าผมพูดมาตลอดว่าอยากเล่นให้ทีมชาติไทย มันไม่ใช่แค่อยากเล่นนะ แต่มันคือเป้าหมายในชีวิตของเขาเลย และพอเป็นแบบนี้เนี่ยไอ้ความท้าทายที่เขาต้องเจออยู่เนี่ย มันเลยมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องของกฎหมายไปแล้ว ใช่ครับ อุปสรรคสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องสัญชาติไทยนี่แหละ มันเหมือนเป็นกำแพงที่มองไม่เห็นที่กั้นระหว่างความฝันของเขากับความเป็นจริงอยู่ และกำแพงที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เรามาดูเงื่อนไขหลักๆ ในการขอสัญชาติไทยกันหน่อยนะครับ คือมันมีหลายข้อเลย อย่างแรกเลยต้องบรรลุนิติภาวะก่อน คืออายุ ยี่สิบ ปี ต้องมีที่อยู่ในไทยต่อเนื่องอย่างน้อย ห้า ปี มีอาชีพ มีรายได้ขั้นต่ำ แล้วก็ต้องพูดภาษาไทยได้คล่อง ซึ่งอันนี้ไม่ค่อยสบายมาก แล้วก็ต้องผ่านการเช็คประวัติอาชญากรรม blah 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 สุดท้ายคือต้องรออนุมัติจากหลายหน่วยงานเลย ซึ่งจะเห็นว่าหลายข้อไมคอนผ่านฉลุยนะ แต่เรื่องอายุนี่แหละที่เป็นปัญหาสำคัญ แล้วขั้นตอนมันก็ซับซ้อนใช้เวลานาน ซึ่งมันอาจจะไม่ทันกับการตัดสินใจในอาชีพของเขา และทั้งหมดนั่นแหละครับ ก็นำเรามาสู่สถานการณ์ในปัจจุบันที่อนาคตของไมคอนเนี่ยเหมือนกับแขวนอยู่บนทางแยกจริง ๆ เขาต้องเจอกับทางเลือกที่แบบยากมากๆ ในตอนที่อาชีพของเขากำลังพุ่งขึ้นไปสู่จุดสูงสุดเลย คือมันน่าสนใจตรงนี้แหละครับ เพราะพอเขาดังขึ้นในยุโรปเนี่ย ความฝันที่เขามีมาตลอด มันก็ต้องมาเจอกับความเป็นจริงรูปแบบใหม่ คือความสำเร็จของเขาเนี่ยกลายเป็นเหมือนดาบสองคมไปเลย ด้านหนึ่งมันก็เปิดโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่อีกด้านหนึ่งมันก็บีบให้เขาต้องตัดสินใจเลือกทางเดินที่มันจะเปลี่ยนอนาคตของเขาไปตลอดกาล และนี่คือจุดเปลี่ยนล่าสุดที่ทำให้ทุกอย่างซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ ไมคอนบอกเองเลยว่า ตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่เยอรมนี ก็มีทีมชาติโปรตุเกสกับทีมชาติบราซิลมาคุยด้วยแล้วครับ โอ้โห คิดดูสิครับ ทีมระดับแชมป์โลกมาทาบทามเลยนะ มันไม่ใช่แค่ทางเลือกใหม่แล้ว แต่มันคือแรงกดดันมหาศาลที่บีบให้เขาต้องรีบตัดสินใจ ภาพนี้มันสรุปให้เห็นชัดเลยครับสองเส้นทาง หนึ่ง อนาคต ทางหนึ่งคือความฝันแบบไทยที่มันเป็นความปรารถนามาทั้งชีวิต มีความผูกพันที่ลึกซึ้ง แล้วก็เป็นที่รักของแฟนบอลไทยทุกคน แต่อีกทางหนึ่งคือความเป็นจริงใหม่ครับ คือตอนนี้เขาอยู่ในสายตาของบราซิลกับโปรตุเกสแล้ว ซึ่งมันเป็นเส้นทางตรงในฟุตบอลยุโรปเลย อุปสรรคเรื่องเอกสารก็น้อยกว่ามาก สุดท้ายแล้วเรื่องราวของไมเคิลคาร์โซ
ยังไม่จบนะครับ เขาจะเลือกทางไหนกันแน่ จะเลือกทำตามเสียงของหัวใจ และความฝันในวัยเด็ก หรือว่าจะคว้าโอกาสที่อาจจะยิ่งใหญ่กว่าที่อยู่ตรงหน้า ชื่อของเขาจะเป็นชื่อที่ถูกลืมเลือนไป หรือจะเป็นชื่อที่แฟนบอลจดจำไปตลอดกาล อนาคตทั้งหมดอยู่ในมือของเขาแล้วจริง ๆ ครับ และเราก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป